ดีค่ะ
คุณพรราชบุรีค่ะ สายงานคุณอุดร
จากที่ไปเข้าคอร์สครั้งที่ผ่านมาค่ะ พอดีกลับมาที่บ้านก็ พอดีสามีก็มี อาการเปลี่ยนไปเลยค่ะ เขาจากที่เขา แบบไม่ค่อยยอมรับเขาก็ยอมรับ แล้วก็พอดีเขาปวดสะบักอะค่ะ แล้วตอนแล้วก็ พรก็เข้าคอร์สเข้าห้อง แล้วก็พอ3 ทุ่มก็ไปทำให้เขาทุกวันทุกวันค่ะพอเมื่อเย็นนี้เขาบอกว่าสะบักเนี่ยมันหายปวดแล้ว แล้วก็เหลือแต่ชาไปนิดนิดเดียวค่ะ ตรงสะบักนี่หายแล้ว แล้วก็ งานเขาก็ดีขึ้นนะคะเขาบอกเมื่อวานเขาบอกว่า จากเขาเคยขายยาง วันได้800 700เส้นแล้วเมื่อวานเขาได้1,100กว่าเส้นเขาบอก
มีเมตตาน้องกุศล
ใช่ ค่ะอยาก ขอคำแนะนำของครูพ่อใหญ่เจ้าค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยนะตัวเราเนี่ย มันเปรียบเสมือนเป็นสถานีกระจาย พลังงาน เวลาที่เราเข้ามาในห้องนี้เนี่ย เรารับพลังงานเข้าไปใช่ไหม ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปฟอกธาตุขันธ์ การที่เราพลังงานไปฟอกธาตุขันธ์เนี่ย ธาตุขันธ์เรามันบริสุทธิ์ เวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราก็จะกระจายความที่มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยออกไปรอบรอบด้านรอบข้าง พลังงานนี้ก็สามารถที่จะบางทีก็ไปฟอกคนที่อยู่ใกล้ชิดเราได้ด้วยนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ เรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ย เวลาที่เรา อุอากาสะนะ MSR เนี่ยนะ เวลาที่ความมั่งคั่งอะไรต่างๆที่มันจะเข้ามาเนี่ย มันเข้ามาทางไหนก็ได้มันไม่จำเป็นที่มาจากเรานะ เข้ามาจากลูกเราก็ได้สามีเราก็ได้ นะ อาจจะเป็นญาติเราคนไหนก็ได้ นะ แต่ว่ามันเป็นการ ทำให้ ครอบครัวของเราเนี่ยนะ มันเพิ่มความมั่งคั่งขึ้นมา ตรงนี้ให้เก็บความรู้สึก ดีๆตรงนี้ แล้วขยายผล ตอนนี้เนี่ยสมมุติว่า1วัน เคยขายได้สมมติได้100นะแล้วมันขยายมาเป็น100ก็10
เจ้าค่ะ
เป็นยางนะ100เป็น110ขยายผลมา10 น้อมกุศลของศิษย์นั้นนะ มา ขยายผลไปเป็นร้อย คูณ10คูณ10คูณ10เข้าไป เนี่ย การคูณก็คูณด้วยความว่างนั่นแหละ การคูณด้วย นะสติ MSR ว่างนี่แหละ มันจะได้ผล
เจ้าค่ะ
ก็ขยายผลไปขยายผลจากเล็กๆอย่างเงี้ยเหมือนกับเครื่องขยายเสียงอะ ที่มาสเตอร์พูดเนี่ย เวลา อยู่ที่ขามทะเลสอยไหมมาสเตอร์ก็พูดเบาๆแล้วก็มีไมโครโฟน ไอ้ไมโครโฟนก็ขยายเสียงไปใช่ไหม ถ้าพอเราขยายเสียงมันขยายไปเรื่อยๆแล้วลำโพงตัวข้างนอกมันขยายดังไปอีก ลำโพงข้างในมันก็ขยายดังเฉพาะข้างในห้อง ถ้าต่อไปข้างนอกอีกทั้งหมู่บ้านทั้งอะไรมันก็ขยายไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราจะทำไหมเราจะมีสติ MSR ว่าง ขยายผลได้เรื่อยๆนะ แต่ รักษาสภาวะไว้ให้ได้ สภาวะ
เจ้าค่ะ
ต้องรักษามันไว้ นะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจนะ
เจ้าค่ะ
โอเคโอเคดีงามนะ
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณบารมีของผู้ใหญ่ของแม่ใหญ่เจ้าค่ะ
คนต่อไปเลย